ใครกินกบพิกุลแล้วจะไม่กินทุเรียนพันธุ์อื่นเลย
ใช่ฮะกบพิกุลเนี่ยสุดยอดเลยครับ
บอกได้เลย อ่า
ตระกูลกบเนี่ยมีกบพิกุลเนี่ย
ทั้ง มันทั้งเหนียว
อืม
อ่าอร่อยที่สุดอ่ะ
ครับ
อ่ะ
เนื้อก็สวยโอ้ชอบเนื้อ
ถ้าประกวดกันนะผมเคยไปส่งเข้าประกวดหลายครั้ง
อืม
เอาที่หนึ่งที่หนึ่งมาตัดสินกันอีกทีมันกินหมดอ่ะ
<laughs> กินหมดนะเออ
กินหมด
ก็คือ
อ่ะ
เอาที่หนึ่งประกวดกันเอง
ใช่
กบพิกุลก็กินอีก
กินหมด
ครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวจะมาดู
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเนี่ยดูรางวัลของลุงเสริมนะ
อ่า
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่ลุงเสริมได้รับรางวัลเนี่ยมีทุเรียนโลกมีโอ้บานเลย อ่าลุง มองไม่มองไม่บรรยายไม่ได้ทั่วเนี่ยเดี๋ยวให้ลุงเสริมอ่าบรรยายแล้วกันเนาะบอกว่า อ่าทุเรียนโลกอ่าทุเรียน
แชมป์
แชมป์อ่าอันไหน
ไอ้ครับ สวนทุเรียนแชมเปี้ยน
<laughs> จะได้แชมเปี้ยนนะฮะเอออยากให้ลุงเสริมชี้
อ่าแล้วลุงเสิร์ฟ
คือ
นิดนึง
หลักๆจริงๆอ่ะผมไปส่งประกวดเนี่ย
อืม อืม
ทุกที่นะครับ
อืม
ได้รับรางวัลส่วนใหญ่จะฝาดมาเกือบทั้งหมด
โอ้โห
อ่า สมมติเขามีสักสิบรางวัลเนี่ยผมก็จะได้มาสักเจ็ดแปด
เออ เจ็ดแปดแล้ว
อ่า แทบทุกจังหวัดไม่ว่าที่ไหน
อืม ใช่ครับ
จนปัจจุบันนี้เขาไม่ให้ผมส่งประกวดแล้วแต่ละจังหวัด
<laughs> อารางวัลก็อารางวัลก็มาหมดอ่ะ
อ่าปิดเลย
<laughs> ไม่เหลือ
จันทบุรีปราจีนตราด
อ่า อ่า
ห้ามเข้า
น้ำเข้า
อ่าแล้วก็มาระดับอำเภออีก
อ่า
ครับผม
มาระดับอำเภอมาเข้าประกวด ระดับอำเภอในจังหวัดระยองผมก็ไปฝาดมาหมด
อืม
นักเข้าเขาก็ไม่ให้อีก เหลือตอนนี้เหลือหากินอยู่ได้ที่เดียวคืออำเภอแกลงกับตัวจังหวัดแค่นั้นแหละ
<laughs> ตัวจังหวัดที่
อ่า
อ่าของของเราเลยเออ
เออของเราเลยแต่ว่าในอำเภอแกในจังหวัดระยองด้วยกันน่ะที่ก็มีการประกวดอ่ะ
เออ อืม
ยังไม่ได้เลยยังส่งไม่ได้เลย
ยัง ยังส่งไม่ได้ห้ามส่ง
คือไม่ได้คือยังส่งไม่
เออ
คือคือ
ได้นะ
เออวังจันทร์เนี่ย
ส่ง คือส่งไปก็เอามารางวัลเขาหมดไงคนคนอื่นเขา
เออเขาเขาเลยเขาขอไม่ให้
เขาขอไว้อ่า
อ่า
ต้องขอ
เขาไม่ให้ประกวด
ไม่บอกโอ้
เออ เขาจะมาเนี่ยวังจันทร์เนี่ย
ถึงขั้นนี้เลยนะ
ครับผม
ห้ามเลย
อืม
ขอ
ขอเลยเออ
อ่าไม่ให้ส่งบ้านโค้งบ้านค่ายอันนี้น่ะ
เออ
อ่า
อ่า
เนี่ยคิดแล้วกันล่ะครับ
อ่า
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะไอ้ลองลองลอง
คุณภาพดีขนาดไหนนะ
แล้วก็ไอเนี่ย
ลองลองอธิบายนิดนึงครับว่า
อืม
มีมีไอทุเรียนโลก
แต่ละต้น
อืม
เขามีการประกวดทุเรียนโลกผมก็ไปเอามาสักเก้ารางวัล
ทุเรียนโลกเก้ารางวัล
<laughs> เอาสักการเหรอ
อ่าเนี่ยประกวดนี่ระดับโลกเลย
เออ
คือเขาจัด ที่จันทบุรีไอ
อืม
โรงแรมมณีจันทร์
อ๋อที่โรงแรมมันนิจันทร์อ๋อ
ทุก ทุกจังหวัด
อืม
ที่ส่งเข้ามา
อืม
นะครับ ผมก็ได้มาทั้งหมดอ่ะได้เงินรางวัลมาทั้งหมดมันห้าหมื่นกว่าบาท
อื
อืม
อ่า
ม
รางวัล เงินรางวัลดีมากนะครับเนี่ยทุกจังหวัดเลยที่ที่ส่งเข้าประกวด
<laughs>
ครับผม
อ่าผมก็ได้มาแค่เก้าเลย
เอาสักเก้าแล้ว <laughs> เออ
<laughs>
ถ้าไม่เหลือไอ้จังหวัดอื่นก็เลยเนี่ย
มีพันธุ์อะไรบ้างครับที่ส่งไปครับวันนั้น
ก็มีหมอนทอง
อ่า
ก้านยาว กระดุมกระดุมยังได้เลย
อ๋อ
อ่า อ่ามีหมอนทองก้านยาวแล้วก็กบพิกุล
อืมขอบคุณนะ
อ่า
นะครับที่ได้ท
เนื้อสวยอยู่แล้วอืมี่
ได้มา
พูดถึงกบพิกุลหน่อยดิครับว่ามีคนสนใจเยอะนะ
กบพิกุลเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดในบรรดาทุเรียนไม่มีพันธุ์ไหนที่อร่อยเกินละ
อืม ใช่
พูดถึงพูดถึงสายประกวดหน่อยดิครับ
แล้วเนื้อเนาะเนื้อดีมาก
สายประกวดเนี่ยเขาห้าม
อืม
ห้ามส่งเข้าประกวด คือเขา จะมีการประกวดที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะบอกยกเว้นกบพิกุล
อ่า
อืม
คือห้ามส่ง
อืม
ห้ามส่งเด็ดขาดทุเรียนพันธุ์นี้
อืมอืมอืม
อ่ะ เขาจะบล็อกไว้เลยจะ
อืม
ขึ้นป้ายไว้เลยว่ายกเว้นกบพิกุล
อื
ทั้งหมด
ม
เพราะว่ายังไงครับเพราะว่าสุดๆจริง
คือมันมันเป็นทุเรียนที่ บอกว่ามันบรรยายไม่ได้อ่ะมันอร่อยอร่อยสุดๆ
อร่อยมาก ก็ที่เอาลูกไปรีรีวิวแต่ละครั้งนะโอ้โหมันสุดยอดจริงๆของคุณเนื้อก็แยะเม็ดก็รีบ
เนื้อมันมันเนียนเนื้อมันละเอียดมันเป็นครีม
เนื้อมันเนียนมันเออแล้วลูกก็ใหญ่ลูกก็โต แล้วก็โอ้โหเนื้อมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะแล้วเม็ดมันติดเดียวเม็ดมันรีบเม็ดมันตายแยะยอมรับเลยแล้วเนื้อโอ้โหสวยมากเนื้อมันออกเข้ม
มันเป็นทุเรียน มันเป็นทุเรียนที่ ที่ที่อ่าเนื้อเข้มแล้วมัน
เนื้อเข้มออกออกแล้วมันจะไปออกไปทางไอ้ ออกก็ไปทางไอ้ม่วงๆนะสี
ๆเนื้อสีส้ม สีส้ม
สีส้มเลยอ่ะ
ส้มๆจะว่าออกส้มแจ๊ดน่ะ
ถ้าใครใครกินกบพิกุลแล้วจะไม่กินทุเรียนพันธุ์อื่นเลย
ใช่ฮะกบพิกุลเนี่ยสุดยอดเลยครับ
บอกได้เลย อ่า
ตระกูลกบเนี่ยมีกบพิกุลเนี่ย
ทั้ง มันทั้งเหนียว
อืม
อ่าอร่อยที่สุดอ่ะ
ครับ
อ่ะ
เนื้อก็สวยโอ้ชอบเนื้อ
ถ้าประกวดกันนะผมเคยไปส่งเข้าประกวดหลายครั้งเอาที่หนึ่งที่หนึ่งมาตัดสินกันอีกทีมันกินหมดอ่ะ
<laughs> กินหมดนะเออ
กินหมด
ก็คือ
อ่ะ
เอาที่หนึ่งประกวดกันเอง
ใช่
กบพิกุลก็กินอีก
กินหมด
กินหมด
ทุกครั้ง
<laughs> ทุกครั้งด้วยนะ
ทุกครั้ง
อ่า
จนเขาทาง เกษตรเขาห้ามส่ง
ห้ามส่งแล้ว
ปิดประตูตายเลย
เออ
อ่าแล้วลองลองพูดถึง อย่างอื่นบ้างเห็นมีลองกองด้วยนะมีเงาะด้วยนะครับ
ไม่ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่สวนลุงเสริมจะได้ที่ที่ได้รางวัลเนี่ย เช่นมังคุดก็ดีเงาะก็ดีหรือว่าลองกองก็ดีเนี่ยลองกองเนี่ย ทางสวนจะได้ ทุกปีเลยหนึ่งสองสามตลอด
อืม
เพราะว่าหนึ่งเรา เราแต่งช่อ
อืม
สองเรา เรามี เทคนิคที่ทำให้รสชาติอ่ะมันหวานหอม
รสชาติมันอ่าหวานหอมอร่อย
อ่าแล้วก็เม็ดเล็กลูกใหญ่แต่เม็ดเล็ก
อืม
อ่า แบบที่สวนเนี่ย มันมันจะใช้ คือเทคนิคที่ต้องทุกคนต้องมาเรียนรู้อ่ะ
ใช่
อ่าเทคนิค
<laughs> โดย
ถูกต้อง
เทคนิคก็คือเทคนิค
มัน
ถูกต้อง
นะ
อ่ามันมันเฉพาะตัว
เทคนิคคือเทคนิค
ใช่
อ่าไอ้ตรงนี้ อ่า ก็ขายในตลาดเนี่ย ในพื้นที่เนี่ย รับรองว่าไม่พอขายอ่ะคนในพื้นที่นะเขาบอกไปไงไปซื้อ
ใช่ อืม
สวนอื่นไม่มันมันไม่อร่อยไม่หวานแต่มากินที่สวนเนี่ย
น่าอร่อย
มันอร่อยทั้งหอมทั้งหวานน่ะ
อืม
เดี๋ยวผมดูรูปข้างบนนะครับที่ถ่ายนะ
อืม
ขออนุญาตซูมนะครับ
อันนี้ไปเฝ้ามีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระเทพ
อาเทพนะครับ
อืม
ครับ เอาทุเรียนไปถวาย
อืม
ไปทูลเกล้า
อ่านี่ลุงลุงเสริมนะครับลุงเสริมนี่หลายปีซ้อนนะ
หลายปีซ้อน อ่ะ
หลายปีซ้อน
มีมีปีที่แล้วไม่ได้ไปเพราะโควิด
อ๋
อ๋อ
อ่าถ้าไม่ติดโควิดจะไปตลอด
อ ครับผม
อืม
เพราะว่า ยังไงอ่ะพระองค์ท่านเนี่ยผมไปถ้าจนพระองค์ท่านจำได้อ่ะ
เดี๋ยว
จำได้ ต้องบอกว่าลุงเสริมบอกว่ารางวัลที่เห็นตรงนี้นะแค่ส่วนเดียว
นิดเดียว
ลองพูดซิว่ามันมันเยอะแค่ไหนลุงเสริมยืนข้างในตรงนี้ลุงหมูนิดนึงครับผม
คือ คือรางวัลเนี่ยบอกได้ตรงๆเลยเนี่ยมัน หนึ่งในสิบเอง
<laughs> หนึ่งในสี่เพลงนะฮะ
หนึ่งในสิบที่ได้นะ
คิดงานฮะ
อ่ะ
ที่เหลือนี่อยู่ไหนครับอยู่ในกล่อง
<laughs>
อยู่ด้วยก่อน
<laughs> อยู่ในกล่องนะอันนี้เมื่อกี้ผมลุงเสริมลุงเสริมเยอะผมนิดนึงครับเอามาพูดถึงนิดนึงนะสวัสดิ์ความเป็นมาทองกมลนะยืนตรงนี้ครับยืนตรงตรงนี้ผมนิดนึง
คือ
อ่า
ส่วนพันทองกมลเนี่ย
ครับ
ผมได้เขียนประวัติไว้ อย่างละเอียดเลย
ครับ
คือใครก็ไปปลอมแปลงก็ไม่ได้คือต้นแม่พันธุ์จริงๆอยู่ที่ผม
อ่า ครับ
อืม
ต้นแม่พันธุ์อยู่ที่นะ
อ่าเกิดเกิดจากที่นี่เลย
อืม
คือห้าสิบสามทับสามอ่าหมู่ห้าตำบลกระแสบนเลย
อ่าตอนนั้น
คือสวนลุงเสริมเนี่ย
อายุกี่ปีครับตอนนั้นนะครับ
ต้นนั้น ที่ที่ทำมานี่คืออายุเก้าปี
ครับผม
อ่า
อันนี้คือตอนตอนทำป้ายเนาะ
อ่าตอนทำป้าย
นี่นะครับ
อ่า
ของแท้แน่นอนนะครับนี่มีการันตีเลย
อ่า
ทองกมลแล้วก็ เจ้าลุงเสริมเจ้าของสายพันธุ์เลยเอาใครสนใจทองกมล
อ่า
ที่ลุงหมูประตูพันไม้ผมบอกเลยนะครับว่า ตอนนี้เลยแหละนะ
อันนี้มันกลิ่นมันนะ
อืม
มันมีคน ลูกค้าอยู่คนหนึ่งไม่กินทุเรียนเลย พอมาได้กินทองกมลแล้ว
อืม
กินได้
กิน กินไม่
แล้วสั่งประจำทุกปี
กินไม่แรงนะ
อ่า
มันแทบไม่มีกลิ่นเลย
ใช่
เนี่ย
ยิ่งถ้าทานหามด้วยนะ อืมหากินไม่เจอเลยแหละ
แล้วเนื้อมันเยอะเนื้อมันเป็นมันปั้นแล้วมันคงรูปไว้ได้นาน
อ่า ครับผม
อันนี้
อืม
คือคือข้อดีของมัน อ่าแต่ข้อเสียของมันมีอยู่นิดเดียว
อืม
คือตัดเกินอายุมากไปไม่ได้
มันรู้มากไป
มีระยะกิน
หน้ามีระยะ
อ่า
มีระยะกิน
มีระยะ
อ่า
ลุงหมูสรุปนิดนึงนิดนึงอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูต้นกันแล้ว
ครับ
อ่า
ก็นี่ฮะมามาที่ศูนย์ลุงเสริมแล้วนี่เสริมตัวจริงเลยนะครับอ่าลุงหมูก็ตัวจริงนะ
ลุงหมูกับลุงเสริมตัวจริงนะ
อ่า
ตัวจริงนะครับ
วันนี้เจอกันนะครับ
เรามาเจอกันแล้ว <laughs> เราทำอ่านี่ครับ เห็นได้เลยฮะว่า สายพันธุ์ของลุงเสริมเนี่ยแน่นอนขนาดไหน แล้วก็นี่เขาการันตีแล้วฮะมีรูปมีรางวัลการันตีครับรางวัล
มีรางวัลการันตีมากมาย
อ่า
ที่หนึ่งเลย แล้วก็ยังโอ้โหรางวัล ไม่รู้จะบรรยายไงนะรางวัลมากจริงๆไม่เคยเจอให้ได้รับรางวัลมากขนาดนี้
คือ คือเรียกว่า ถ้าถ้า ถ้าทำสวนได้รางวัลหนึ่งก็แบบสุดๆแล้วนะอันนี้แบบอันนี้แบบเก็บเป็นกล่องเลยอะ
สุดแล้วครับสุดแล้ว เก็บเป็นกล่องอ่ะแค่ได้รางวัลสองรางวัลแล้วก็ภูมิใจแล้วโอ้โหอย่างนี้ไม่รู้จะเก็บไปตรงไหนเลยรางวัล
<laughs>
<laughs> ยอมยอมยอมรับครับว่าลุงเสริมโอ้โหสุดยอดสุดยอดครับลุงหมูยกนิ้วให้เลยครับครับ
สุดยอดครับ อ่า
ครับ
เดี๋ยวดู
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวดูกันครั้งหน้านะครับพาดูต้นกัน
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ